นายศักดิ์ประสงค์ดี นายกเทศมนตรีตำบลสามัคคีพัฒนาที่เคารพ ผมในนามตัวแทนผู้จัดโครงการส่งเสริมพัฒนาสู่ผู้สูงวัย ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้ เทศบาลตำบลสามัคคีพัฒนาอาศัยอำนาจและแนวทาง ตามแผนผู้สูงอายุแห่งชาติฉบับที่สอง พศ สองห้าสี่ห้า ถึง สองห้าหกสี่ ฉบับปรับปรุง ครั้งที่หนึ่ง พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีแนวทาง มีแนวคิดพื้นฐานที่จะให้ผู้สูงอายุไม่ใช่บุคคลด้อยโอกาส หรือเป็นภาระของต่อสังคม สามารถมีส่วนร่วมเป็นพลังสังคม จึงควรที่จะได้รับส่งการส่งเสริมและเกื้อกูลจากครอบครัว ชุมชนและรัฐให้ดำเนินชีวิตอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีและมีภาระสุขภาพ ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยกำหนดวิสัยทัศน์ว่าผู้สูงผู้สูงวัยเป็นหลักชัยของสังคม ซึ่งสอดคล้องกับพระราชบัญญัติเทศบาล พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก มาตรา ห้าสิบ เทศบาลตำบลมีหน้าที่อาทำในเขตเทศบาลตำบล ส่งเสริมพัฒนาสตรีเด็กและเยาวชนผู้สูงอายุ
เพราะว่าสิ่งต่างๆที่ผู้หลักผู้ใหญ่ได้มอบให้แก่ลูกแก่หลาน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านประสบการณ์ ที่มอบให้หลายสิ่งหลายอย่าง พวกเราผู้ซึ่งเป็นลูกหลานนั้นได้เรียนรู้จากท่าน เรียนรู้ในด้านการดำเนินชีวิต เรียนรู้ในเรื่องของการอยู่ในสังคมนะครับ วันนี้จึงเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย ที่วันนี้โครงการส่งเสริมผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นบุคลากรที่ทรงค่าอย่างมากๆของประเทศ และก็โดยเฉพาะในตำบลของพวกเรานะครับ ได้มีคุณพ่อคุณแม่ ได้มีผู้สูงอายุ มาเห็นแล้วมันปลื้มใจนะครับ ดีใจอย่างมากๆ เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันกิจกรรมผู้ว่าวันผู้สูงอายุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ จากคำกล่าวรายงาน คุณพ่อคุณแม่ทุกคนจะเป็นบุคคลสำคัญของสังคม เป็นผู้ที่มอบโอกาสให้กับพวกเรา ท่านมีประสบการณ์ ท่านมีคุณค่าของชีวิตนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ เป็นภาระให้กับสังคมสิ่งนั้นไม่ใช่ แต่เป็นสิ่งที่ มอบความสุขมอบประสบการณ์ให้สังคม นะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้พวกเรามีส่วนร่วม คุณพ่อคุณแม่เป็นพลังของสังคม จึงควรที่จะได้รับการยกย่องได้รับการส่งเสริมและเกื้อกูลจากครอบครัวจากลูกจากหลานโดยเฉพาะหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานของ องค์กรของรัฐ นะครับแล้วก็ชุมชนดำรงอยู่ อย่างมีศักดิ์ศรีอย่างมีคุณค่า นะครับมีสภาวะในเรื่องของสุขภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยกำหนดวิสัยทัศน์ที่ว่าผู้สูงวัย เป็นหลักชัยของสังคม ในท้ายที่สุด นะครับ กระผมขอให้ผู้เข้าร่วมโครงการ และก็โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ ได้เป็นผู้ที่มีอายุมั่นขวัญยืน เป็นร่มโพ เป็นร่มบุญ ให้กับลูกหลานให้พวกเราได้อยู่ใต้ชายคาของความรัก ของความเอื้ออาทร อยู่ใต้ร่มบุญของผู้ที่มีพระคุณ ให้ทุกท่านได้เผื่อแผ่บุญญาธิการเผื่อแผ่สิ่งต่างๆให้กับลูกหลานโดยเฉพาะที่ยืนอยู่ที่นี่ นะครับที่จะจัดกิจกรรมต่างๆให้กับคุณพ่อคุณแม่ทั้งหมดในวันนี้นะครับก็ขอให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จ ตามวัตถุประสงค์จงทุกประการ